ครับพาคุณผู้ชมลงใต้กันไปดูเรื่องของลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลา นางสาวณสิพัฒน์โสพลธนิตวิทย์รองผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขต1ปฏิบัติราชการแทนหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดยะลาครับได้เป็นประธานในพิธีกล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติโดยโอกาสนี้นะครับได้มีการจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่ 2 จังหวัดยะลาซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกทั้งเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถทักษะวิชาการให้กับลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเพื่อให้ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานได้ทำกิจกรรมร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันนะครับและก็เป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีและความสัมพันธ์ดีที่ดีต่อกันโดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีจากสถานศึกษาจำนวน 46 แห่งพร้อมด้วยลูกเสือเนตรนารีครับเข้าร่วมกว่าชุมนุมนะครับกว่า 1,400 คนครับ